ต้องอัดวิดีโอก่อนฮัลโหลสวัสดีค่ะเออมาเยี่ยมชมแพะกันนะคะ พบกับมาดามต้อง channel อีกแล้ววันนี้คลิปนี้ คลิปนี้เรามาดู ธุรกิจของมาดามอีกตัวหนึ่งนะคะกิจการ กำลังเริ่มต้นทำฟาร์มแพะเรามาเยี่ยมชมฟาร์มแพะที่เราจองไว้นะคะ อ่าฮัลโหล จ้าลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เด็กดีเอาสิไม่จับได้ จับหน่อยวู้จับหน่อย หีดนมอยู่ตาบตาบอยู่หมอนี่ก็ได้จ้าก่อน จ้าไอโบก่อนโอ้ย แพะแม่ลูกนะคะมาดูตัวนี้ก่อนเขาชื่ออะไรนะเนี่ยนะ
จีโน่
แม่เขานั่น
แม่ชื่อน้ำฝน
อ๋อน้ำฝนเหรอฉันจะเรียกถูกไหมนี่ <laughs> จำชื่อมันไม่ได้ อ่าตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
อันนี้ชื่อน้ำดำ
น้ำดำบ่ พันธุ์พื้นเมืองเลยเนาะ
ค่ะอันนี้ชาแนล
ชาแนลบ่
ค่ะตัวนี้ชาแนล
ชาแนลพันธุ์พื้นเมือง นี่จะดู ปล่อยแล้วบ่เริ่มปล่อยแล้วบ่
จ้ะแล้วก็มาดู
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน เรามาดูนะคะ
อันนี้อันนี้น้ำด่างกับจีน่า
เอ อมันเขาหิวเหรอเขาจะเข้ามากินหัวอาหารเหรอ โอ้เด็กน้อยตัวนิดๆเด็กน้อยตัวนิดๆจีลิงกิด โอ้นมเริ่มลงแล้วเนาะโอ้ย รูปหล่อรูปหล่อค่ะ ไม่ใช่จีโน่ตัวนี้ อืม น้ำฝน เขาหิวเหรอนี่ เขาหิวเหรอเนี่ยพวกนั้นไม่ยังไม่ออกมาบอก
ยังค่ะกำลังปล่อย
พวกพวกแม่มารเนี่ย
กำลังปล่อยค่ะ
พวกแม่มารพวกกำลังท้อง โอ้
อ้าวไป
ยจ้าจ้าโอ้ยออกมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอไม่อย่าตั้งโอ้ค่อยๆนะลูกท้องอยู่หนูท้องอยู่โอ้ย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 ทำไมมันวิ่งเร็วเอาเป็นตัวผู้ไอ้ตัวผู้เนาะ
ค่ะ
พวกแม่มารแม่มารโอ้ยล่ะ อ้าย มาน้องมาแนงบับ <laughs> ฮะ เออ ให้หัวอาหารตอนไหนตอนเย็นบ่
ตอนเย็นค่ะ
ตอนนี้
ประมาณสี่โมงเย็น
เออวันนี้ปล่อยให้เขาออกกำลังกายก่อนเนาะคลายเครียดเนาะ จ้านางนี้ก็มากินของเขาเห็นไหม
อันนี้กินเก่ง
เออเออ น้ำฝนกินเก่งโอ้ย เขาเป็นผู้หญิงเขาชื่ออะไรเด็กหญิงอะไรนี่
จีน่าค่ะ
จีน่าบอกโอ้เขาเป็นแม่ยิงกี่เดือนแล้วนี่แม่ยิงนี่
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าแล้วน้ำฝน
อันนี้คุณแม่แฝด
ไม่แฝดเนาะไปอยู่กับยายต้องนี่จะเป็นยังไงเนาะ ให้แฝดเด้อ <laughs> เออดูสิ
อันนั้นอันนั้นสี่เหลี่ยมอันนี้คุณแม่สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม อันนี้เลย
อันนี้
แม่สาวนี่
ยาย่าใช่ยาย่ากับนาน่า
แม่สาว เหรอแล้วคนนั้นน่ะ มันน้องมาแนงบับน่ะ <laughs> โอ
ตัวโน้นน่ะดีมี่เดมี่เด้มี่
มันเป็นแม่สาวเนาะโอ้
ใช่ค่ะแม่สาวสามตัว
โอ้ฉันจะเป็นลม
แล้วอันนั้นแม่กวางน่ะแม่กวาง
<laughs> เออ มันจำชื่อมันได้เหรอ
ได้ค่ะ
ฮะ
ได้
เหรอฉันฉันจะจดจดชื่อฉันจะเรียกถูกไหมนี่
อันนี้นาน่า
นาน่าเนาะ
ค่ะอันนั้นเดนี่
เดนี่อันนี้น้ำฝน
สี่เหลี่ยม
เอาสี่เหลี่ยมบอกเอาตัวนั้นล่ะ
ค่ะอันนั้นกวางหน้าเหมือนกวาง
กวางอันนี้จะจดชื่อนะมันจะมันจำชื่อมันได้ใช่ไหม
จ้าอันนี้นาน่า
เออนาน่า
ไอ้อันนี้ยาย่ายาย่ายาย่า
ยาย่าน้ำฝน
อันนี้น้ำฝน อันนั้นน้ำด่างกับน้ำดำ
น้ำดำน้ำน้ำดำ จะจำชื่อไหมไหม <laughs> กูจะจดแล้วเว้ย ไอ้รูปรอนี่ใครวะ
โกโก้ครับบอกดิ
โกโก้โกโก้
อันนี้จีโน่ครับบอกดิ จีโน่วัยสามเดือน
จีโน่ใช่จีโน่อืม จะจำบาดจำไหวไหมนี่
นั่นน่ะพี่แม็กเอาอาหารมาให้กินอีกแล้ว
เออ
ลาบปลาอีกแล้ววันนี้มาแล้ว
หัวอาหารแล้วเว้ยมา อืมใจเย็น โอ้ก็อยากทำบ้านเสร็จนะก็อยากไปอยู่เนาะ วันนี้ช่างช่างไปฉีดวัคซีนอีกแล้ว <laughs> พ่อใหญ่หมีว่าหยุดหยุดอะไรบ่อยนักหนาว่าช่างถึงจะจะเสร็จไม่บ้านนี่แกว่า
เอามาพี่เรามาให้แน่กัน
เออ เอ้ยใช่ ที่เราจองไว้นะคะ เราวางเงินมัดจำไปส่วนหนึ่งแล้ว
เขารู้นะว่ามีอาหารแล้วเขาจะมารอ
เออนี่แหละ ไม่อดให้อยากเราไปอยู่กับยายต้องนั่นมึง กินทั้งวันหรือเปล่าไม่รู้เอาใส่รางไว้แล้วกลัวมันท้องอืดเนาะ
อย่าอย่าให้
ยาย
เยอะเดี๋ยวท้องอืด
เออมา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 
ใส่กระมังก่อนลูก
อู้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 อู
เออแล้วมากระมังนี้
้ เอาย้อนสอนถ่ายย้อนสอนบอกอู้เหยียบกันเหยียบกัน <laughs>
ต้องใส่กระมัง
โอ้ยมัน
ไปไหนมันตามด้วย
เอาอะไรวะ <laughs> ไปไหนไปด้วยเออเออกระจายกระจาย มันจะได้ไม่รั่วคั่วกัน ตายเว้ย อืมไปต้องจับมุมกล้องดีๆเดี๋ยวลูก ลายตาเดี๋ยว เอฟ ซี บอกเวียนหัวเขาอ่ะ <laughs> มุมกล้องไม่ดี นะคะเอ้ย ไปอยู่กับยายต้องจะเป็นยังไงโว้ย อืม มันจะได้ไม่เหงาเนาะอืม ก็เลี้ยงสัตว์ไป ไม่มีเหงาไม่มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคอะไรแทนรู้ไหมประสาท <laughs> ลูกลูกโตแล้วไม่ อ่ามาดามไม่ไม่มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้านะจ๊ะ เป็นโรคประสาทแทนเนี่ย บริวารเยอะจ้ะ นะคะ อ่าดิฉันเป็นคนรักสัตว์นะคะ อ่าในครอบครองนี่มีแม่พันธุ์อยู่สี่เอาอยู่เก้าแม่นี่ ท้องห้าแม่นี่กำลังจะคลอดเดือนหน้า อ่าหมาที่บ้านอีกสุนัขที่บ้านอีกสี่ตัวเอาเอาเข้าไป ยังไม่พอก็จะเลี้ยงไก่บ้านอีกนะคะ <laughs> ชีวิตนี้ <laughs> จะได้ไปอยู่ศรีมหาโพธิ์แทน <laughs> เออ จะได้ไม่เหงา อาอยู่ยังไงให้มีความสุขนี่แหละ ชีวิตอ่ะ อ่า keyword ของชีวิตคืออะไร คือความสุข อยู่ยังไงให้มีความสุข ในแต่ละวันทำสิ่งที่เราชอบนะคะ เอฟ ซี ดู อ่า ไลฟ์สไตล์ชีวิตมาดามนะคะ แต่ละวัน อ่า อีกไม่นานแล้วก็เดือนหน้าจะได้ไปไหมคิดว่า คิดว่าเป็นต้นต้นปีหน้าได้ไหมพอพอคอกจะเสร็จ
เอาไปก่อนปีใหม่ได้ไหมเพราะว่าหนูจะว่าจะลงไป
เหรอบ้านมันไม่เสร็จจะทำไง พี่พี่ก็อยากให้เสร็จเร็วๆ พี่ไปสร้างเพิงให้มันก็ได้แฟะน่ะ แต่คนเนี่ยจะอยู่ยังไง
คนต้องเสร็จก่อน
โอ้ พี่ไปทำเพิงเล็กๆให้มันก็ได้ใช่ไหมล่ะ อืม
เดือนนึงนะพี่ต้องพอได้ไหมก็นี่แหละ
ก็นี่แหละช่างก็ไปฉีดวัคซีนวันนี้เด้ เพราะอย่างนี้ก็โวยดิ หยุดอะไรบ่อย เอามันจำเป็นเขาว่า เขาไปเขานัดฉีดวัคซีน เออ อืมฮึ
น่าจะสองวันนะคะ
เออ แม็กไม่อยู่แล้วแม็ก เนาะ อย่างมากอย่างน้อยก็บ้านเสร็จ ใช่ไหม มันต้องมีคนเฝ้า มันไม่ต้องมีคนเฝ้าประจำ ของมันมีราคาใช่ไหมล่ะ จะไปทิ้งขว้างก็ไม่ได้ เงินไม่ใช่น้อยๆบาท เฮ้อ อืม อืมวิ่ง
สี่เหลี่ยมนี่ไม่ค่อยให้เพื่อนกินด้วยนะสี่เหลี่ยม
หวงบ่ ฉาบก็ยังไม่เสร็จเลยคิดดู ฉาบแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้อง ตีฝ้าจะเสร็จทันไหมล่ะ เดือนเดียวนี่ จะได้คงคงจะได้สร้างเพิงรอเนาะ ฮะ จะไปสร้างเพิงรอพวกนี้ไหมหืม พิจารณา พิจารณา เอานั้นมาโรย แล้วจะจะซื้อแป้งเห็บเห็บหมัดมาให้มันดีไหม
มันไม่ค่อยมีนะพี่
เห็บใส่ เห็บโรยให้หมานั่น
อ๋อ
เอาแป้งมาโรย อืม
เนี่ยเนี่ยอันนี้นมเยอะอยู่ เนี่ย นมลง
อืม
ตัวนั้นเนี่ยลงรูป
ให้เยอะก็ไม่ได้บอกอาหาร
ถึง
ของเขา
เนี่ย ดูฟอง ใช่ใช่ เนี่ย
ไม่
อันนี้เริ่มนี่น่าจะคลอดก่อนเพื่อนเนี่ย
นี่บ่
ค่ะเนี่ยนมเขา
เออ
นมเป่งเลย
มันจะมันจะคลอดไหมคิดว่าเดือนนี้พวกนี้ไม่แน่ใจ
น่าจะคลอดก่อนปีใหม่
ฮะ อย่าให้มันคลอดให้หมดนะ
<laughs>
พี่สงสารมันไม่ใช่เหรอพี่ทำไม่เป็น
จ้ะ
อืม
นั่นแม่แม่สามน่ะ
อืมอืม
นมเขาจะ อันนี้หัวนกเขาจะสีชมพูเลย
ไอ้รูปหล่อมันกินเยอะกว่าเพื่อนนะมึงนะ มันเป็นตัวผู้เนาะ พ่อ
ตัวผู้ตัวเมีย
พ่อพันธุ์
ไหนหนูเป็นแฝดไหมลูกตัวนี้อุ้ยเนี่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 ยโอ้ย จะเป็นแฝดไหมเนี่ย โอ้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 
ว่าไงกวางเหรอหนูชื่อกวางเหรอลูก
ค่ะนั่นชื่อกวางค่ะเหมือนกวาง
อืม
ไหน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  โอ้ย
ว้าไอ้โอ้ยจีโน่เหรอจีโน่เหรอสายหื่นแล้วมึงสายหื่นแล้วเว้ย
เป็นแฝดไหมเนี่ย จีโน่นี่ร้าย
อืมขี้โกงบ่
เนี่ยพี่ดูดูเขา
เออ
ดิ้น ไหนแม่ดูดิแม่ดูเนี่ยเขาจะผูจะ
มันไม่มันไม่แฝดถ้าแฝดมันจะสวดข้าง
ใช่เนี่ยเนี่ย
สวดข้างโน้นข้างนี้เออ
เนี่ย เนี่ย
อืมท้อง
เขาดิ้นแล้วไกลแล้วเนาะ
ตัวเล็กๆนะพี่จะทำไงเนี่ยถ้ามันไปคลอดกับพี่พี่ตายเลยนะนี่
นี่เนี่ยตัวเนี้ย
ฮะ
แม่สาวเนี่ยแม่สาวสามตัวเนี้ย
เออเลย พี่ทำยังไงล่ะ <laughs> ไปคลอด
<laughs> อันตรายแม่สามอ่ะ
โอ้ยจะเป็นลม ฮะ
นะ
ให้มันคลอดที่นี่ก่อนนี่อย่าเพิ่งไปคลอดกับพี่เถอะนะโอ้
ไงลูก เน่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 ให้นาน่ากินด้วยเนาะน่ะ
อืม
นั่นน่ะ อ่ะดูเขาจะคุ้นทุกตัวค่ะ
มาอยู่กับคนเนาะ เราเลี้ยงไม่เยอะเราดูแลได้ทั่วถึง
อืม น่ะน่ะด้วย
อืม ถ้าเลี้ยงเยอะมันก็ไม่ไม่ได้สัมผัสมันใช่ไหมล่ะเราทำเป็นฟาร์มใหญ่
ใช่
แล้วก็เลี้ยงไป อู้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 สาวสาว อืม
เนี่ยแม่ลูกเขา เหมือนกัน
อืมพี่ไม่ไม่เลือกเลี้ยงวัวพี่เลี้ยงแพะ แน่หายกันบ่
ใช่
หายดีแถไผละหายไผ
หวง แม่ฝนนี่แล้ว <laughs> แม่ฝนนี่
เออ จริงจริงๆถ้าเราทำเป็นรางใหญ่ก็ดีเนาะ
ค่ะ
ยาวตามข้อก
ยาวก็ดีจะได้ไม่วิ่งรอบ
สุบหัวเข้าไปอืม
ใช่
ไม่
ถ้าเหมือนคอกหมูอ่ะใช่
ฝั่งใครฝั่งมันบ่ ฝั่งใครฝั่งมันเลย
ค่ะ
หรือว่าตั้งลาน เป็นเดินอย่างนี้แหละอืม
ราวอย่างนี้เลยก็ได้
ยาวไปให้มัน
ยาวเลย
มันจะได้ไม่แออัด
หัวใครหัวมันเข้าไป
เออ
อันนี้เขาวิ่งรอบได้ไหม
อืมไปกิน ไปกินตรงนี้ โอ้ยมันดุกันเด้นั่น เออ เพื่อนน่ะ หายเด้ หายตัวหน่อยบ่
<laughs>
บอกอันนั้นบ่เป็นหาย
แมน
เออ
พอพันธุ์เป็นมันที่นั่นน่ะ <laughs> หัวเงาเงา
อืม มันก็ยังตัวเล็กกว่าพ่อมันบ่บักจีโน่ อืม อืมอืมอืม นะ วันนี้ก็ดูของมาดามต้องไปแค่นี้ก่อนนะคะนี่แหละ นี่จะไปแพร่พันธุ์ยุ่รุ่นบุกเบิกฟาร์มแพะรุ่นบุกเบิก นี่คือแม่พันธุ์นะคะ ที่เราเตรียมขยายพันธุ์กำลังท้องกำลังไส้ก็มี รูปรอว่าไงสายเหิน โอ้ยสายเหินไปละ <laughs> อืมนู่น
ไม่ยอม
เนาะ โอ
ดุร้ายมาก
้ โอ้มันด่ากันมันแย่งกันมัน ได้เรื่องอะไรใครอีน้ำฝนบ่นี่
ค่ะน้ำฝน
มันร้ายบ่
ดุ ไม่สู้สี่เหลี่ยมไม่ได้สี่เหลี่ยมดุกว่า
อ้าว ใครสิ
เรื่องกินใช่
นู่นบ่
นั่นน่ะเขาเป็นตาสี่เหลี่ยมอ่ะ
โอ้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  เอิ้นนะเอิ้นนะ โอ้
อ่า
หายใจฟืดฟาดโอ้ อืม อืมแน่
หวงกิน
หวงกิน แม่มารเนาะ
ค่ะ
อืม เขาหาเล็มอะไรเล็มหัวอาหารบ่
เล็มหำ
เล็มหำบ่ปั๊บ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 อืม ไม่กิน มีกะละมังหนึ่งอย่างนี้แค่นี้บ่เช้าเย็น
กะละมังใช่
วัน
กะละมังละ
สองกะละมังวันละสองกะละมังบ่
วันละกะละมัง
ก็พอ
กะละมัง
ให้ตอนให้ตอนบ่ายแค่นี้
ไม่ ไม่ไม่วันละสองกะละมัง
อ๋อ เช้าเย็น
ให้เยอะไม่ได้ลำมันจะท้องอิ่มแต่หัวอาหารให้เยอะไม่เป็นไร
แต่ฟางเราเราเอาไว้ตลอดสำรองตลอด
ค่ะ
แล้วแต่มันจะกิน
ค่ะ
เออเนาะอืม
ไม่ฟังถ้าเขาเหยียบแล้วเขาไม่กินนะ
เออมันต้องไม่ต้องลงพื้นเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องให้เยอะให้ทีละน้อยๆกินหมดก็ให้ใหม่
เออ เออ
ถ้าถ้าร่วงลงพื้นแล้วก็จะไม่ค่อยกิน
จ้า อืม นี่ก็ไปเร่งช่างอยู่ พี่ก็อยากไปจะไม่อยากไปจะอยู่เท่านี้มันไม่มีรายได้อยู่โน่นเราทำโน่นทำนี่ใช่ไหม
อ่า
แทนที่พี่จะได้ไปอยู่ปลูกโน่นปลูกนี่
ปลูกผักปลูกอะไรเนาะ
เออที่มัน ว่างใหญ่ไพศาลเออเอา
จีโน่ร้ายเว้ยดูขนตั้งเลยอ่ะ
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะอืม มาดูความเคลื่อนไหวชีวิตของมาดามต้องในแต่ละวัน นี่ไลฟ์สไตล์ค่ะนะคะ